หลานอยากบวชยายไม่มีเงินแต่จะให้คนอื่นบวชให้ยายกังวลว่ายายจะได้บุญไหมแหมยายยังกังวลอีกนะว่าจะได้หรือไม่ได้ยายไม่ต้องกังวลเพราะยายไม่ได้ได้บุญอยู่แล้ว ยายจะได้บุญก็ต่อเมื่อยายมีจิตเจตนาศรัทธา เช่นมันไม่เกี่ยวกับตัวเงินมันไม่เกี่ยวกับว่าอยากจะบวชหลานแต่ว่าไม่มีตังค์ไม่เกี่ยว มันไม่ได้ได้บุญอยู่แล้วคนที่บวชคือคนที่ได้บุญส่วนยายเนี่ยซื้ออัฐบริขารให้หลานได้ไหมล่ะซื้อพระไตรจีวรได้ไหมซื้อบาตรได้ไหมหรือไม่ได้ รอใส่บาตรหน้าบ้านข้าวเปล่าถ้วยเดียวก็ใส่บาตรหลานตัวเองได้นั่นก็เป็นทางมาแห่งบุญแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองต้องเป็นเจ้าภาพงานบวชไม่เกี่ยวใครทำใครให้ทานในตัวใดเขาย่อมได้ผลจากทานนั้นแต่คนที่ได้บุญเต็มๆจากการบวชได้อานิสงส์เต็มๆจากการบวชคือคนที่เขาบวชเจ้าตัวคนที่เขาห่มเหลืองอะไรคนคนที่เขาได้ได้กุศลตัวนั้นเต็มๆเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบวชได้เลยเราแค่ช่วยเขาสนับสนุนส่งเสริมให้เขาได้บวชแค่นั้นเองเป็นการให้ทานมันไม่ได้ได้บุญมากไปกว่าการทำอย่างอื่นเลยมันได้บุญเหมือนการใส่บาตรก็ได้บุญบวชพระก็ได้บุญ